เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว รีบเร่งรีบทำครับรีบเร่งรีบทำนะฮะเดี๋ยวต้องไปสปปลาวอีกแล้วนะสามเหลี่ยมทองคำนะไปรับรถ เอฟ ซี ลาว Next Gen ฮะมาแต่งเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor นะ เออรีบเร่งรีบเร่งน่าสีแดงแรงฤทธิ์เพิ่งส่งสีน้ำเงินไปนะสีแดงนะฮะอ่าขาดสีแล้ววะขาดสีเหลืองใช่ป่ะเป็นเสาไอไฟแดงเลยขาดสีเหลือง อ่าสีเหลืองไม่มีเอาสีส้มไปก่อนแล้วกันนี่ เอาสีส้มไปก่อนนะสีเหลืองไม่มีเอาสีส้มไป <laughs> อ่ะรีบเร่งเว้ยรีบเร่งเว้ย เดี๋ยวคันนี้พรุ่งนี้ไปเปลี่ยนล้อนะครับล้อจะเป็นแบบใหญ่ๆเลยฮะยี่สิบลบสี่สี่ยางสามเจ็ดยาง oversize เลยฮะ อ่า ดูล้อเดิมดิ ดูล้อเดิมดิ เยี่ย ล้อเดิมแม่ง ดูไม่ไม่เข้ารถเลยดูหายไปเลยอะ เออคือเนื่องจาก body มันใหญ่ไงล้อมันต้องใหญ่ตามเว้ยนะรถมันจะได้มีความ smooth มีความแบบว่า สัดส่วนแบบอ่าใหญ่ๆล่ำๆนะนี่กันชนท้ายกันชนท้ายแบรนด์ของร้านเรานะครับร้านชนะอีสปอร์ตนะนี่นี่นี่กันชนท้ายเหล็กนะครับคือตรงรุ่นของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เลยนะเราเคยเอาตัวนี้ใส่กับรถแท้ๆที่สปป.ลาวไปแล้วนะอ่าไม่มีบาร์ลูกค้าบอกไม่ชอบบาร์ บาร์ไม่เอานะ นี่ดูดูงานสี สีแดงแรงฤทธิ์นะฮะ อ่ารถไม่แรงหรอกขับหล่อๆไว้ก่อนฮะดูเงาวิบวับ ลูกค้าบอกว่าขอสติ๊กเกอร์แบบนี้นะอ่าจัดไปไม่ขัดนะฮะคิ้วล้อดำเงานะครับอ่าบันไดข้างของ Raptor นะฮะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับนี่ฮะเป็นโครงเหล็กนะครับด้านบนเป็นพลาสติกนะฮะมีสติ๊กเกอร์ด้วยครับนี่เลยนะฮะ อ่าเขาบอกว่าหกร้อยแรงม้าหกร้อยแรงโมฮะ <laughs> ติดเท่ๆนะฮะกระจก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นี่ แก้มหน้าคิ้วล้อดำเงาฝากระโปรงเป็น composite นะครับตัวนี้เป็น composite นะฮะเออตัวนี้สั่งนำเข้าครับเป็นฝากระโปรงเรียบ Raptor เลยใส่รถแท้สเกลหนึ่งต่อหนึ่งนี่กันชนหน้าเหล็กครับแบรนด์ของร้านเรานี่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 นะ อ่ะให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วกันมันยังไม่หล่ออ่ะรอล้ออ่ะ รอล้ออย่างเดียวเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวขัดยาไปก่อนเดี๋ยวเข้าห้องกระจกไปขัดชักเงาอีกรอบนะนี่นี่ก็เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Shelby ไอ้สองคันนี้แม่งเหมือนจอดอยู่ในห้องกูเลยว่ะเหมือนฝาแฝดเลยเนาะ เนี่ย เออแดงไอ้คันแดงที่จอดในห้องไอ้คันเตี้ยที่เป็นสีดำเฮ้ยแม่งเหมือนแฝดกูเลยเนี่ยสองคันเนี้ย รถลูกค้ารถลูกค้านี่หน้า แคปอันนี้คือแคปนะกระบะยังไม่เสร็จเอาหน้าไปดูก่อนแล้วกัน นี่ เออนี่แล้วก็เอเวอเรสต์ เอเวอเรสต์เสร็จนานแล้วแต่ลูกค้าเพิ่งมาใส่เพิ่งมาสั่งของเพิ่มครับจะใส่กันชนหน้าหลังแต่งนะฮะเออก็จอดรอไปก่อนแล้วกันนะนี่คือเอเวอเรสต์โฉมเก่านะฮะปีสิบหกเอามาแต่งเป็นโฉม next gen ใหม่เลยฮะตัวใหม่เลยแล้วดูจอดดิ ดูเอฝุ่นท่วมเลย เดี๋ยวต้องมานั่งเก็บงานอีกรอบอ่ะเออ นะ ดูเละหมดเลย อ่านี่คือเอเวอเรสต์นะครับโฉมเก่าเอามาแปลงเป็นโฉมใหม่นะฮะตัวถัง body นี่คือของแท้หมดเลยนะครับกระจกมองข้างนี่รวมถึงกล้อง Android ด้วยนะนี่มีไฟฟ้าด้วยนะ เป็นไงเป็นไงอะเชะโอ้โหโคตรเท่นะ เหลือเฮ้ยเหลือเหลือติดฟิล์มด้วยดีกว่าเหลือติดฟิล์มหลังนะ เออเพราะเราแปลงเราแปลงตัวถังไง เอ้ยงงกันดิงงกันดิเอเวอเรสต์ท้ายเป็นแบบนี้เหรอวะโฉมเก่าท้ายแปลงครับท้ายแปลง เจ้าเดียวในไทยเลยนะเจ้าเดียวในไทยที่แปลงได้นะตอนนี้นะเออด้านตัวถังนี่คือเราเปลี่ยนหมดเปลี่ยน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 นะฮะไฟท้ายคาเยนท่อคู่นะ เอออ่ะเดี๋ยวมารอดูแล้วก็มีรถลาวครับคันสีดำอยู่นู่นนะฮะเพิ่งมาถึงวันนี้ฮะ รถที่อยู่หลวงพระบางเนาะสีดำอ่าสีส้ม นี่ ส้มนี่ก็แปลง Next Gen นะครับ ที หก เออ อ่า เดี๋ยวเป็นสีส้ม Wildtrak นะ เออ แล้วก็งานอีก สามสี่ คันจอดอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนู่นเต็มไปหมดเลยฮะ เดี๋ยวไล่ๆส่งงานไปแล้วกันนะอ่านี่ทักทาย สดๆนะฮะ หัวค่ำ ไอ้ตรงนู้นทำอะไรวะอ๋อพาโดพาโด ตรงนู้นพาโดตรงนู้นพาโด พาโดที่เพิ่งไปรับมาไง ฮะมาดูมาดู นี่ นี่กระบะแคบกระบะแคบอยู่นี่กำลังปั้นอยู่กำลังปั้นอยู่นะ เฮ้ยพาโดมาดูสีพาโด เพิ่งออกจากห้องพ่นสดๆร้อนๆนี่นี่นี่ ดูความเงาความเงา นี่ความเงาความเงา เพิ่งอบออกจากห้องอบร้อนๆนะฮะดูยังร้อนอยู่เลยตัวตัวชิ้นงานยังร้อนอยู่เลย นี่พ่นเสร็จปุ๊บอบนะฮะงานสีพ่นทุกจุดนะเออนี่พ่นหมดนะพ่นหมด นี่มือเปิดมือเปิดเรายังพ่นเลยด้วย คือกระจุกกระจิกชิ้นเล็กชิ้นเล็กเล็กชิ้นน้อยๆคือพ่นหมดนะฮะ ตัวรถน่าจะอยู่ในห้องฮะตัวรถ นี่ไง นี่ตัวรถเข้าไหมเข้าไหม เข้าป่ะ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  ช่างสีแม่งด่ากูเนี่ยตัวฝุ่นแม่งเยอะแน่เลยตัว นี่เข้ามาเข้ามาเข้ามา นี่นี่นี่ สดสดร้อนร้อนนี่ดูกัน งานสีมันต้องแบบนี้เว้ยเสียตังค์พ่นแล้วมันต้องแบบนี้เห็นเปล่า ทุกจุดเนี่ยคือต้องรื้อมาทำความสะอาดนะครับขัดแฟบขัดนู่นให้ดีเลยนะเพื่อทำสีเห็นป่ะไม้ใกล้ไม้ใกล้ดูดูงานสี เห็นป่ะ มันมีความเงา มีความงามเห็นไหมแล้วดูประตูเรารื้อเห็นไหมเราประตูเรารื้อพ่นนะครับเออนะ รื้อฝาทงฝาท้ายพ่นหมดนะฮะ เอาไปไปเกะกะเข้าไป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 เปิดไงวะ เอาไปไปไปเหม็นเหม็นเหม็น อ่ะอ่ะ มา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  อ่ะทักทายหัวค่ำนะครับ ทักทายหัวค่ำนะฮะ จากร้าน Shana e-sport ที่ชลบุรีนะฮะ อ่ารถสวปนะครับเดี๋ยวจะรอทำ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ นี่ อ้าวแล้วตัวบีบีไปไหนอะ
หายแล้วพี่ ไอ้ต๊อปคืน
ไอ้ต๊อบไอ้ต๊อบกลืนไหมวะ โอ้อ่ะ นี่นี่แล้วก็มี นี่ มีคันนี้คันหนึ่งนะรอลูกค้ามาเอานะ อ่า นี่ นี่ก็คือ Raptor วี หก นะรอลูกค้ามาเอา เออยังไม่ได้เก็บความเรียบร้อยเลย อ่ะทักทายหัวค่ำแค่นี้แหละเดี๋ยวเก็บงานเคลียร์อูโอเคทักทายครับเดี๋ยวลุยกันใหม่พรุ่งนี้นะวันนี้แค่นี้ก่อนพอส่งงานไปแล้ว เดี๋ยวคันต่อไปส่งคันไหนก็เดี๋ยวว่ากันอ่ะโอเคบาย สวัสดีครับ